การแสดงชุดต่อไปนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์ และความภาคภูมิใจของสโมสรโรตารี่แบงคอกชาริตี้ที่โดดเด่นในรูปแบบละครโชว์นำเสนอเรื่องราวความมหัศจรรย์ที่นำพาสาวสวยในยุคปัจจุบันทะลุมิติผ่านกระจกวิเศษ จนได้พบรักกับท่านขุน เป็นชายหนุ่มรูปงามในยุคอดีต
Our next performance is an initiative and a great pride of the Rotary Club of Bangkok Charity. In a unique theatrical show, it will unveil a mystical, magical story, a beautiful modern woman through a magical mirror travels through time to find love with a good-looking gentleman from the past.
สโมสรบางกอกแชริตี้ 3350 การละคร ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของคนต่างภพที่กระจกนำพามาให้พบรักกัน มาดูกันซิว่าเขาจะมุดกระจกกลับ หรือจะอยู่ครองรักกันตลอดไป ในทวิภพ
Hi everyone ฉันชื่อตูน ฉันชื่อตูน มากับนุ่นและก็มากับโบ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคน
Magic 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 เอ๊ะ เสียงอะไรนะ เธอได้ยินไหม Magic มันชัดมากเลยนะคำว่า magic Magic โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดหัวจังเลยอะ โอ๊ย ฉันรู้สึกว่ากระจกบานเนี้ย เหมือนมีเวทมนต์ magic สิ่งมหัศจรรย์บางอย่าง
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
ที่นี่มันที่ไหนกันนะ ทำไมดูผู้คน แต่งตัว แปลกจัง ยาย ยายจ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันจ๊ะ แล้วยายเป็นใครเหรอจ๊ะเนี่ย
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จาพอดี พอถึงมาตกมาแต่งผมเยื้องตายอย่าชักเราเรียงลายไม้ไปดูของดี ว่าลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ
แหม หนูรู้แล้วจ้า ว่าตอนสาวๆอ่ะ ยายแลมอ่ะแซ่บขนาดไหน แต่ว่าที่นี่มันที่ไหนกันจ๊ะ
ที่นี่มันก็บ้านท่านขุนไงล่ะจ๊ะไอ้หนู
ท่านขุนมองอะไรอยู่ขอรับ เห็นมองมาตั้งนานแล้ว
I don't give a flip.
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
เจ้าเป็นใคร แล้วมาที่นี่ได้อย่างไร ทำงานอยู่หน่วยงานไหน
เมจิก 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 เสียงนี้มาอีกแล้ว เมจิก ถ้าท่านขุนอยากรู้ว่าฉันทำอะไร ตามฉันมาได้เลยค่ะ
ความสำเร็จทุกๆงาน เงินบริจาคทุกๆบาท
สมาชิกใหม่และทุกคนช่วยชาวชุมชนได้ผลประโยชน์
ความสำเร็จทุกโครงการ ที่บังเกิดเห็นเป็นผลงาน
ดูเหมือนเราเป็นผู้วิเศษ ที่มีเวทมนต์มหัศจรรย์
งานพวกเรานั้นบริการทุกแนวทางครอบคลุมทุกด้านเพิ่มพูนประสบการณ์ มันเกิดเป็นความรักเดิน ใจและบริการทุกด้านสำเร็จโดยพลัน โรแทเรียนเติมเต็มความฝัน มหัศจรรย์แห่งโรตารี คือคุณ The Magic of Rotary is you.
และแล้วท่านขุนก็มิได้ย้อนกลับไปในอดีต มาเป็นโรแทเรียนในภาค 3350 และนี่คือความมหัศจรรย์แห่งโรตารี่
Our Rotary dreams come true. The magic of Rotary is you. แค่เรียนเติมเต็มความฝัน มหัศจรรย์แห่งโรตารีคือคุณ มหัศจรรย์แห่งโรตารี คือคุณ